เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงต้องกินวิตามินซี นั่นก็เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถสร้างวิตามินซีเองได้ จึงต้องได้รับจากอาหารที่กินเข้าไปเท่านั้น ซึ่งถ้าเรากินวิตามินซีเป็นประจำทุกวันจะช่วยสร้างประโยชน์ให้กับเรามากมาย โดยเฉพาะเมื่อเวลาเราเป็นหวัด วิตามินซีจะช่วยลดความรุนแรงและระยะเวลาของการเป็นหวัดได้ เวลาผิวเราโดนแดด วิตามินซีก็จะช่วยลดอนุมูลอิสระที่เกิดจากรังสี UV ที่อาจไปทำร้ายเซลล์ผิวของเรา และมีส่วนช่วยสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว จึงทำให้ผิวพรรณดีขึ้น ริ้วรอยลดเลือนลง ไม่เพียงเท่านั้น เวลาเราต้องเผชิญกับมลภาวะ ฝุ่นละออง หรือแม้แต่อาหารที่เรากิน สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ ที่สามารถทำร้ายเซลล์ในร่างกายเราจนเสียหายได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคเรื้อรังมากมายอีกด้วย วิตามินซีจึงมาช่วยต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้นั่นเอง ทีนี้ก็รู้แล้วว่าทำไมเราถึงควรกินวิตามินซี แต่ถ้าจะกินทั้งที มาดูกันว่าจะเลือกอย่างไรให้ได้ประโยชน์มากที่สุด 1. ต้องเลือกปริมาณให้พอดี โดยปริมาณที่เหมาะสมในการกินวิตามินซีแต่ละครั้ง ไม่ควรเกิน 500 มิลลิกรัม เพราะร่างกายจะดูดซึมได้ดีที่สุด โดยถ้าเรากินวิตามินซีนี้มากเกินไป ร่างกายก็จะขับทิ้งออกไปทางปัสสาวะนั่นเอง 2. ต้องเลือกแบบที่ออกฤทธิ์นาน วิตามินซีแบบออกฤทธิ์สั้น จะปล่อยวิตามินทั้งหมดในครั้งเดียว ทำให้มีระดับวิตามินซีในเลือดสูง แต่จะคงอยู่ได้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนวิตามินซีออกฤทธิ์นาน จะค่อยๆ ปล่อยวิตามินซีอย่างช้าๆ และคงที่ต่อเนื่องยาวนานถึง 8 ชั่วโมง ทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินซีได้ดียิ่งขึ้นตลอดวัน อะเซโรลาเชอรี่ ผลไม้ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ให้มีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าส้ม 50-70 เท่า และในฟาร์มออร์แกนิกของนิวทริไลท์ที่มีพื้นที่กว่า 7,934 ไร่ ได้เพาะปลูกอะเซโรลาเชอรี่ ภายใต้ปรัชญาจากเมล็ดพันธุ์ สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิตามินซีจากอะเซโรลาเชอรี่ ตัวช่วยสำคัญที่สามารถดูแลคุณได้ตลอดวันอย่างแท้จริง